ด่าไอ้สถุล ผิดข้อหาหมิ่นประมาทหรือไม่ เชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมทนายคมสันสุกุล ผู้ก่อตั้งบริษัททนายไซเบอร์จำกัด มีประสบการณ์ว่าความมากว่า สิบ ปีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของคำว่า ถ้าด่าคำว่าสถุล จะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่ หลายท่านก็คงได้ยินมาแล้วนะครับคำว่าสถุล มีความหมายว่ายังไง แต่ถ้าแต่ถ้ามองความหมายตามพจนานุกรมคำว่าสถุลจะหมายความว่าคำว่าสถุลหมายความว่าหยาบต่ำช้าเลวทราม ใช้เป็นคำด่า เช่นเลวสถุล มักใช้เข้าคู่กับคำว่าไพร่เป็นไพร่สถุล ก่อนอื่นต้องมาดูว่ากฎหมายข้อหาหมิ่นประมาท กฎหมายบัญญัติไว้ว่าอย่างไร กฎหมายจะบัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสองหก ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งความผิดฐานหมิ่นประมาทจะต้องเป็นการใส่ความผู้อื่นด้วยนะครับ ใส่ความผู้อื่นทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชังด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็เคยขึ้นลงขึ้นศาลแล้วนะครับ เป็นกรณีที่คู่กรณีด่าทนายความนะครับ ในขณะที่ทนายความปฏิบัติหน้าที่ซักค้านพยานอยู่นั้น เกิดคู่กรณีเกิดไม่พอใจที่ทนายไปซักค้านพยานอาจจะไม่ตรงใจโดนใจนะครับ ก็เลยด่าว่าเอาทนายเฮงซวยที่ไหนมาสถุล ทนายก็ไม่พอใจนะครับ เมื่อโดนด่าอย่างนี้ ทนายก็เลยยื่นฟ้องต่อศาล คดีนี้มีการสู้คดีกันถึงสามศาลเลยนะครับ จนกระทั่งศาลฎีกาก็ได้มีคำวินิจฉัยออกมา เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ สามเก้าสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งวินิจฉัยว่าข้อความที่จำเลยกล่าวจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่ ต้องพิจารณาถึงความรู้สึกของวิญญูชนทั่วๆไป เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าข้อความที่กล่าวถึงนั้น ถึงขั้นที่จะทำให้ผู้ถูกหมิ่นประมาท ซึ่งเป็นทนายความน่าจะเสียชื่อเสียง บุคคลอื่นดูหมิ่นเกลียดชังหรือไม่ มิใช่พิจารณาความรู้สึกของผู้ถูก ดูหมิ่นประมาทฝ่ายเดียว ถ้อยคำที่จำเลยกล่าวว่า เอาทนายเฮงซวยที่ไหนมาสถุลนั้น พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายของคำว่าเฮงซวยว่าเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ คุณภาพต่ำไม่ดี เช่นคนเฮงซวย ของเฮงซวย เรื่องเฮงซวย ส่วนคำว่าสถุล ให้ความหมายว่าหยาบชั่วช้า เลวทราม ใช้เป็นคำด่า เช่นเลวสถุล เช่นนี้ แม้ถ้อยคำที่จำเลยด่าโดยการกล่าวว่าทนายเฮงซวย เป็นเพียงการ ดูถูกเหยียดหยามและสบประมาทโจทก์ อันเป็นการพูดดูหมิ่นเหยียดหยาม ให้อับอายเจ็บใจ แต่ยังไม่เป็นการใส่ความให้เสียเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังก็ตาม แต่เมื่อฟังประกอบกับถ้อยคำตอนท้ายว่าสถุลแล้ว วิญญูชนทั่วไป จึงอาจเข้าใจว่าโจทก์เป็นทนายความเอาแน่เอานอนไม่ได้ คุณภาพต่ำไม่ดี และเป็นไปในทางหยาบช้า ต่ำช้าเลวทราม ถ้อยคำดังกล่าวจึงอาจทำให้โจทก์เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง อันอาจเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ ดังนั้นคำว่าสถุลเป็นคำที่ร้ายแรงมากนะครับ ท่านอย่าใช้คำนี้ไปด่าใครนะครับ หรือว่าใครมาด่าท่านว่าไอ้สถุล ท่านก็อย่าไปด่าเขาตอบนะครับ ท่านก็บันทึกเสียงเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่มาด่าท่านนะครับ เพราะว่าข้อหาหมิ่นประมาทจะต้องเป็นการด่าโดยบุคคลที่สามได้ยินด้วยนะครับ เมื่อบุคคลที่สามได้ยินแล้วทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ เพราะความผิดฐานหมิ่นประมาทมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาอันมีค่ามารับชมคลิปนี้ และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผม ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ